แอดอาร์ตสวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Crystal of Atlan ครับผมจะมาโซโล่ดันสืบทอดบัลลังก์ราชินีครับผมก็จะมาไกด์วิธีการลงดันแบบง่ายๆเข้าใจง่ายครับโอเคงั้นไปกันเลยครับผม สำหรับทางเข้าเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับก็แค่กำจัด monster แล้วกระโดดข้ามเนาะพยายามอย่าโดนไฟนะครับเพราะ damage ค่อนข้างสูงนะ กระโดดชิดมุมแล้วก็ข้ามแบบนี้ได้เลยครับ phase แรกของบอสนะครับค่อนข้างง่ายแต่เป็น phase ไฟเนอะเขาจะยิงเลเซอร์ลงพื้นครับวิธีการสู้ค่อนข้างง่ายเลยกระโดดอยู่กลางอากาศแล้วก็ใช้ skill กลางอากาศอย่าลงพื้นแค่นั้นเองแล้วก็จะไม่โดน damage ครับผม โอเค วางครับผมก็จะใช้เรียกผนึกเนอะเราจะต้องตีถ้าเราเล่นเป็นทีมครับเราจะต้องตีสัญลักษณ์บนหัวให้ตรงกับหินที่เราตีครับแต่ถ้าเราเล่นเดี่ยวก็มีแค่หินเดียวเนอะก็ตีได้เลยครับ อันนี้สำหรับ phase แรกนะครับต้องระวังรอบที่สองที่เขาใช้เรียกหินครับผมเพราะว่า damage เขาจะ burn ลงพื้นเนาะแนะนำว่าเก็บ skill special ไว้แบบที่ผมทำก็ได้ครับเนี่ยก็จะได้ไม่โดน burn เนาะเพราะ burn ค่อนข้างแรงครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวข้าม phase นี้ไปเลย หลังจากข้าม phase เขาก็จะเป็นการเลือกบอสนะแล้วก็ตีหุ่นครับผมซึ่งหุ่นที่เราตีเนี่ยก็จะเป็นการเลือกบอสเนาะ รอบแรกก็จะมีหุ่นที่เป็นตัว mini boss ครับที่ปักดาบ กับบอสม้าครับ แต่จริงๆไม่ได้มีนัยยะสำคัญครับเพราะความยากของบอสเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงใกล้เคียงกันจะเรียกว่า mini boss ก็ได้ครับเริ่มแรกเนี่ยตัวบอสหรือว่าตัว monster ที่ summon ออกมาเนี่ยมันจะมันจะยังไม่สามารถตีได้ครับเราอาจจะต้องรอสักพักให้เขาออก skill ให้ครบก่อน อ่าหรือว่าถ้าเป็นม้าเนี่ยก็ขัดมาให้ล้มแบบที่ผมทำได้เลยครับ อ่าจากนั้นก็จะสร้าง damage เขาได้ก็ง่ายๆครับผม พลังประมาณสักสามสิบห้าเนี่ยก็ สามหมื่นห้าพันนะก็สามารถผ่านด่านนี้ได้ค่อนข้างง่าย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ไปต่อครับผม หลังจากนั้นนะครับบอสจะเข้า phase เป็นน้ำแข็งครับสำหรับ phase นี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากเหมือน phase ไฟครับผมจริงๆเรียกว่าเหมือนเหมือนกันครับวิธีการผ่านก็ยังเหมือนกันเนาะถ้าเล่นโซโล่ก็ง่ายหน่อยตีหิน แต่ถ้าเล่นทีมเราก็ต้องตีหินให้ลักษณะหัวเหมือนเราเนาะ อาจจะอาจจะต้องต้องรู้ mechanic มันนิดนึงครับ สำหรับตัวตอน phase น้ำแข็งอาจจะต้องระวังตอนท่าเขาโจมตีครับที่เป็น ping แบบนะ damage ค่อนข้างแรงครับก็ dash ตอนที่มัน ping วงกว้างสุดนะครับก็จะหลบได้ง่ายๆ โอเคครับจะมีช่วงหนึ่งที่บอสเข้า phase เกือบจะถัด phase ต่อไปนะครับก็จะซ้ำให้เราออกมาข้างนอกแล้วก็วิ่งเข้ามาตีแล้วก็หลบหินน้ำแข็งที่ลงลงมาครับผมเราจะเห็นพื้นที่แดงๆที่เป็นตัวน้ำแข็งหล่นแล้วก็แค่หลบครับผม จริงๆจุดสังเกตของสิ้นสุด phase น้ำแข็งเนี่ยมันจะยากอยู่ตรงที่ หลังจากสู้ mini boss ครับโอเคเดี๋ยวผมข้ามให้เลยกัน ก็จะเป็น mini boss ตัวที่สองที่สั่งผมถ้าเป็นตัวเนี้ยก็ค่อนข้างง่ายครับ อย่างที่บอกคือเราจะยังไม่สามารถตีบอสณตอนที่เขาเกิดใหม่ได้ครับ เราจะต้องรอสักพักนึงถ้าเป็นบอสตัวนี้เราก็ตีลูกไฟที่อยู่ข้างเขาให้หมดก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มตีเขาได้ครับ ง่ายๆแบบให้เขาใช้ skill ก่อนนะสำหรับบอสตัวนี้ต้องระวังเวทที่ลงพื้นแบบนี้ครับโดนทีเดียวถึงกับตุยนะครับถ้าเกิดพลังประมาณสักสามห้าสามหกถ้าประมาณสักสี่สี่หมื่นไปแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงตุยครับแค่แต่ ก็อาจจะต้องระวัง phase ที่ต้องระวังต่อก็คือระวังต่อจากนี้ด้วยครับเขาจะปล่อยน้ำแข็งสามลูกเนาะ ลูกที่หนึ่งลูกที่สองครับแล้วก็ลูกที่สาม ที่สาเหตุที่จะต้องระวังครับเพราะ phase นี้เขาจะ burn ทั้งหน้าจออยู่ในระยะเขาเนาะ แล้วก็ต้องยืนบนน้ำแข็งครับค่อนข้างแรงนะครับทีเดียวก็ถึงกับตัวได้ก็อาจจะต้องระวัง phase นี้ครับ โอเคครับหลังจากเราตีบอสเลือดเหลือหกสิบเนี่ยเลือดเขาก็จะแข็งแล้วเป็นหลอดสีรุ้งแบบ มุมขวามือบนนะครับก็จะตีไม่ได้ซึ่ง phase นี้บอสจะแยกร่างเป็นสองร่างครับวิธีสังเกตง่ายๆก็คือตีร่างที่เป็นร่างต้นแยกครับผมก็คือร่างน้ำแข็งเนาะหรือถ้าคิดไม่ออกก็ตีทั้งสองตัวครับเพราะว่าถ้าเรา status ประมาณสักสามหมื่นห้าแสนหกเนี่ยก็สามารถกำจัดทั้งสองร่างได้จะตีร่างไหนก่อนก็ได้ครับแต่แนะนำว่าให้ตีร่างตั้งต้นที่เป็นร่างแยกครับเพราะว่าเขาเราจัดการเขาได้ก็จะเคลียร์บอสได้เลยนะจะได้ไม่เสียเวลาแบบผมแบบนี้อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับ run นี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับงั้นเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ